สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันอังคารที่ เก้า มีนา พี่แอมมี่มาส่งสามหนุ่มนะคะ บินแล้วนะคะ ดีใจกันไหม
ดีใจครับ
ดีใจมากไหม
ครับ
มากครับ
มากครับ
พี่แอมมี่ดูแลเป็นยังไงบ้าง
ดีครับ
น่ารักไหมคะ
น่ารักครับ
น่ารักครับ
<laughs> โอเค แนะนำตัวหน่อย นนทศักดิ์
ครับ
หนุ่มหนุ่มจังหวัดอะไร
อุดรครับ
ผู้บ่าวอุดรนะคะ อยู่บ้านอะไร
วังสามหมอครับ
วังสามหมอนะคะ
ครับ
โอเค แล้วก็น้อง
โอ๊ตครับ
สรายุทธ
สราวุธครับพี่
เออสราวุธ โอ้ ทักผิดอีกแล้ว ตายละ
อยู่สมุทรปราการครับ
อ่า อันนี้เป็นหนุ่มหนุ่มในเมืองนะคะ อีกคนนึงวัชรพงศ์
ชลพงศ์ครับ
ได้ผู้บ่าวจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่น อยู่บ้านอะไรคะ
ภูเวียงครับ
ภูเวียงนะคะ อันนี้คือคุณแฟนบินไปแล้วใช่ไหม
ครับผม
คุณคุณแฟนบินไปงานไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องสิริสิริพร
ครับ
กักตัวกี่วันแล้วเนี่ย
สิบห้าวันที่สิบ
โอ้
สิบหกวันแล้วครับ
โอ้โห เห็นไหมคะ บินไปก่อนแฟนอีก แปลว่าโชคดีมากๆเลย มาคู่กัน
ใช่
ผู้สาวบินก่อน อืม สุดยอด โอเค บ๊ายบายหน่อยค่ะ จะไปแล้ว โชคดีนะ บ๊ายบาย